ว่าด้วยเรื่องราวของเรือนจำซานเปโร เรือนจำที่สบายที่สุดในโลก ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม The Rich อีกเช่นเคย เพื่อนๆเนี่ยครับเคยคิดกันหรือเปล่าว่า เรือนจำเนี่ยครับจะเป็นที่ที่เต็มไปด้วยกำแพงสูงๆ และมีการควบคุมที่เข้มงวด แต่ถ้าหากผมบอกว่ามันเนี่ยครับยังมีเรือนจำอีกแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยความสงบ และเสรีภาพ จนแทบจะไม่เหมือนเรือนจำอย่างที่เราเนี่ยครับเคยรู้จักกันมาก่อน และคลิปนี้เนี่ยครับแอดเนี่ยจึงจะพาทุกท่านไปพบกับ เรือนจำซานเปโร เรือนจำที่สบายที่สุดในโลก ซานเปโรเป็นเรือนจำที่ก่อตั้งขึ้นครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง และตั้งอยู่ในใจกลางเมืองลาปาส ประเทศโบลิเวีย และสิ่งที่ทำให้สถานที่แห่งนี้เนี่ยครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจนั่นก็คือซานเปโรเนี่ยครับไม่ได้ทำการควบคุมผู้ต้องขังอย่างเข้มงวด และก็ไม่เหมือนเรือนจำทั่วๆไปครับ โดยสถานที่แห่งนี้จะมีการออกแบบให้ผู้ต้องขังเนี่ยครับมีสิทธิ์ในการเลือกวิถีชีวิตบางอย่าง ที่พวกเขาเนี่ยครับสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนกับคนทั่วไปภายนอก โดยสถานที่ซานเปโรเนี่ยครับผู้ต้องขังไม่จำเป็นต้องนั่งในเชลที่แคบ หรือเต็มไปด้วยความเครียดครับเหมือนในเรือนจำทั่วไป แต่พวกเขาเนี่ยครับสามารถเลือกที่อยู่อาศัยได้ตามต้องการ และบางคนเนี่ยครับเลือกที่จะเช่าห้องพักแบบส่วนตัว แถมบางคนที่เข้ามาพักเนี่ยครับก็จะมีการตกแต่งด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกเช่น โทรทัศน์ ตู้เย็น หรือแม้กระทั่งการทำอาหารในห้องขังของตัวเองอีกด้วย ซึ่งการใช้ชีวิตในซานเปโรเนี่ยครับจึงไม่ใช่ชีวิตที่ต้องถูกขังอยู่ในพื้นที่เล็กๆตลอดเวลา แต่ยังเป็นการใช้ชีวิตครับที่มีเสรีภาพในการเลือกกิจกรรมต่างๆ เช่น การทำธุรกิจส่วนตัว การขายของในร้าน หรือแม้แต่การเปิดร้านอาหารภายในเรือนจำของตัวเอง โดยสิ่งที่ทำให้ซานเปโรเนี่ยครับมีความพิเศษนั่นก็คือ ผู้ต้องขังเนี่ยครับสามารถทำธุรกิจภายในเรือนจำได้ แถมธุรกิจที่ว่ามาทั้งหมดนี้เนี่ยครับก็ยังทำให้พวกเขาเนี่ยครับมีรายได้ และสามารถพัฒนาทักษะต่างๆ ที่สามารถนำไปใช้ชีวิตหลังออกจากเรือนจำนี้ และถ้าหากจะให้แอดพูดถึงตัวอย่างเนี่ยครับก็อย่างเช่น บางคนเนี่ยครับเปิดร้านกาแฟ ขายอาหาร หรือแม้แต่การทำการซ่อมแซม เครื่องใช้ไฟฟ้า ทั้งนี้เนี่ยครับการทำธุรกิจเหล่านี้ก็ไม่ได้ผิดกฎหมายภายในเรือนจำแต่อย่างใด แต่มันเนี่ยครับยังเป็นส่วนหนึ่งของวิธีการที่ช่วยให้ผู้ต้องขังเนี่ยครับสามารถฝึกทักษะ และเพิ่มโอกาสในการกลับเข้าสู่สังคมได้ และนอกจากนี้เนี่ยครับยังมีร้านขายเสื้อผ้า ร้านขนม หรือแม้แต่กิจกรรมครับที่เชื่อมโยงกับงานศิลปะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยครับก็ยังส่งผลเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในซานเปโร ที่ไม่เหมือนกับการถูกกักขังในพื้นที่แคบๆ แต่มันเนี่ยครับยังเต็มไปด้วยโอกาสที่ทำให้ผู้ต้องขังเนี่ยครับสามารถพัฒนาตัวเองได้ แถมในพื้นที่แห่งนี้เนี่ยครับก็ยังมีระบบควบคุมที่แตกต่างจากเรือนจำทั่วไป ในขณะที่เรือนจำทั่วไปเนี่ยครับจะมีกฎระเบียบที่เข้มงวด เช่น การตรวจสอบผู้ต้องขังอย่างสม่ำเสมอ การจัดการเข้าออก และการควบคุมการติดต่อกับโลกภายนอก ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานี้ซานเปโรเนี่ยครับกลับมีระบบที่เปิดกว้างมากขึ้น โดยผู้ต้องขังในสถานที่แห่งนี้เนี่ยครับบางคนสามารถออกไปทำงานข้างนอกได้ และสามารถกลับมาได้ครับแม้กระทั่งในตอนกลางคืน แต่อย่างไรก็ตามครับความเหมาะสมมันก็ขึ้นอยู่การพิจารณาของทางเจ้าหน้าที่นะครับ ซึ่งระบบการควบคุมในซานเปโรเนี่ยครับนั้นมีความยืดหยุ่นมาก ผู้ต้องขังเนี่ยครับไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องเดิมๆตลอดเวลา พวกเขาเนี่ยครับสามารถทำงานเพื่อหาเงิน และมีชีวิตเหมือนคนธรรมดาทั่วไป แต่ก็ต้องกลับมายังเรือนจำในช่วงกลางคืนอยู่ดีนะครับ และนี่เองครับมันจึงทำให้พวกเขาเนี่ยครับได้มีโอกาสในการปรับตัว และสามารถกลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้หลังจากถูกปล่อยตัวนั่นเอง และเมื่อความสะดวกสบายได้มาเยือน ภายในเรือนจำซานเปโรเนี่ยครับจึงได้มีการจัดการให้ทางด้านผู้ต้องขังเนี่ยครับร่วมกันดูแล และให้รับผิดชอบครับในการดูแลพื้นที่ของตัวเอง มันจึงทำให้ผู้ต้องขังบางคนเนี่ยครับมีบทบาทในการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาความสงบ ความเรียบร้อยในเรือนจำ โดยพวกเขาเนี่ยครับจะมีส่วนร่วมในการจัดการสังคมภายใน และป้องกันความวุ่นวายครับจากการกระทำทะเลาะวิวาท และที่มากไปกว่านี้นั่นก็คือ ผู้ต้องขังในซานเปโรเนี่ยครับยังสามารถติดต่อกับครอบครัว หรือแม้กระทั่งเพื่อนภายนอกได้อย่างง่ายดายซึ่งการติดต่อที่ว่านี้เนี่ยครับก็คือการติดต่อสื่อสารผ่านทางด้านโทรศัพท์มือถือ หรือแม้แต่การเยี่ยมเยือนที่ไม่ถูกจำกัดความเข้มงวด มันจึงทำให้ผู้ต้องขังเนี่ยครับยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อโลกภายนอกอยู่เสมอ ส่วนทางด้านข้อดีของระบบภายในซานเปโรนั้น ผู้ต้องขังเนี่ยครับสามารถเลือกที่จะทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การทำธุรกิจ การออกไปทำงานข้างนอก หรือแม้แต่การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยครับมีการพัฒนาสู่โลกอนาคต ซึ่งการพัฒนาและฟื้นฟูเนี่ยครับการให้โอกาสผู้ต้องขัง ในการทำงานและทำธุรกิจเนี่ยครับสามารถช่วยให้พวกเขาพัฒนาทักษะและกลับเข้าสู่สังคมได้อย่างราบรื่น มันจึงทำให้เรือนจำแห่งนี้เนี่ยครับมีการแบ่งปันความรับผิดชอบในสังคม และก็ได้ทำให้ผู้ต้องขังเนี่ยครับสามารถรักษาความสงบเรียบร้อย และป้องกันปัญหาความรุนแรงให้ตัวเองได้ ส่วนทางด้านข้อเสียของเรือนจำซานเปโรนั้น แน่นอนครับว่ามันเนี่ยครับเสี่ยงต่อการละเมิดกฎ ความเสรีภาพในบางครั้งเนี่ยครับอาจจะทำให้คนเนี่ยครับใช้โอกาสนี้ในการกระทำความผิดซ้ำและการที่ทำให้ผู้ต้องขังเนี่ยครับสามารถออกเรือนจำได้ อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงในการหลบหนี หรือละเมิดกฎบางอย่าง ดังนั้นแล้วซานเปโรเนี่ยครับไม่ได้เป็นแค่เรือนจำที่ได้ใช้ความควบคุมที่เข้มงวด เหมือนเรือนจำทั่วๆไป แต่มันเนี่ยครับเป็นระบบที่เน้นการฟื้นฟู และให้โอกาสของผู้ต้องขัง การมีส่วนร่วมทางสังคม และการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ แม้ว่าจะมีข้อเสียเป็นบางเรื่อง แต่การมีเสรีภาพบางประการเนี่ยครับภายในเรือนจำอาจจะทำให้ผู้ต้องขังเนี่ยครับมีโอกาส ที่สามารถจะกลับคืนสู่สังคมได้ดีกว่าในระบบที่เข้มงวดเกินไป และนี่ก็คงเป็นสิ่งที่เราเนี่ยครับสามารถเรียนรู้จากเรือนจำซานเปโร นั่นก็คือแนวคิดใหม่ๆ ในการจัดการกับผู้กระทำความผิด ซึ่งมันเนี่ยครับไม่ใช่แค่การลงโทษเท่านั้น แต่ยังเป็นการให้โอกาสสำหรับพวกเขาให้กลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างสมบูรณ์ และท่านผู้ฟังแหละครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรือนจำซานเปโรนี้ ว่าเรือนจำแห่งนี้เนี่ยครับเหมาะสมที่จะเป็นในรูปแบบนี้หรือไม่ หรือว่าเรือนจำแห่งนี้ทำจนคุ้นชิน จนทำให้สถานที่แห่งนี้เนี่ยครับกลายเป็นเรื่องที่ปกติไปแล้ว แล้วถ้าหากท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับ ก่อนที่จากกันไปนั้นก็อย่าลืมกดเข้าไปดูคลิปที่แอดได้แปะขึ้นไว้หน้าจอนี้ด้วยนะ หนึ่ง สอง สาม คลิป อย่าลืมกดเข้าไปดูล่ะ